ออกเดินทางแล้วจ้า วันนี้นะคะ วันนี้
ไปเก็บเห็ด
เก็บเห็ดอีกแล้วเด้อมื้อนี้
เข้าป่าเข้าดงอีกแล้ว
มื้อนี้ไปทางนี้เด้อบัดนี้ เปลี่ยนทาง เปลี่ยนทางมื้อนี้ จ้า มื้อนี้โชเฟอร์บ่ได้ไปกรีดยาง
โชเฟอร์ผู้เก่าล่ะ
โชเฟอร์กับคนเก่า ทีมงานกับทีมงานคนเก่า มื้อนี้ขอให้หมาน แต่ว่าเบิ่งอากาศเด้อ อากาศบ้านเฮามื้อนี้ชุ่มฉ่ำ
เพราะว่าอันแรกไปให้แล้ว
มาเก็บเห็ดเด้อมื้อนี้เด้อ ลงป่า แม่ปูนกับเอื้อยแสงกำลังอุตลุดเคลียร์อยู่จ้า พ้อเห็ดบ่แม่ ได้หลายบ่
ได้อยู่ ได้หลายอยู่
มาเด้อ เก็บเห็ดนำกัน เอื้อยแสง มันบ่มื้อนี้ มันบ่จ้า เก็บเห็ดมื้อนี้ เบิ่งตานี่เด้อจ้านี่
ได้แกง ได้แกง
ได้แกงแล้วเด้อจ้าเด้อ มาสามตา ก็ได้สามตา สะออนป่าเห็ดเพิ่นเด้อ เขาเจ้าเอาเห็ดคักเห็ดแน่ แต่ข่อยบ่ได้ดอกว่า เพิ่นเอาหมดแล้ว เบิ่งดู จักเพิ่นได้เห็ดอีหยัง เป็นตะมัน เห็นป่าบ้านเพิ่นแล้วก็ได้ มาทีมเดิมพี่แสงแม่ปุ่นค่ะ เบิ่งป่าแหน่เจ้า มีแต่เห็ดกอออก แต่ว่าเพิ่นเอาไปหมดแล้ว ซุข่อยมาบ่ายแล้ว ง่าย เบิ่ง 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 สองดอกนี่เห็ดนาแหละ
สวยไหมคะ สวยไหมคะ
เฮ้ย
อยากมา ยังอยากมาเก็บ
เก็บเห็ดเด้อนี่ กลับบ้านกันแล้ว ขี่รถเมือบ้านกันเด้นี่ เมือหน้าไปไหม โชเฟอร์เฮาเข้ม หน้าเข้มเข้มมื้อนี้ เพิ่นได้แต่เห็ดดอกงามๆ พากันไปเก็บเห็ดกัน โชเฟอร์ เว้าเรื่องของเห็ดมื้อนี้เด้อจ้า นี่แหละ เขาเจ้าไปแต่เช้า เขาเจ้าได้หลายหลาย
เห็ดมาเด้อพี่น้อง มาเบิ่งดอกเห็ดเด้อบาดนี้ งามงาม พ้อแล้วบาดนี้ พ้อแล้ว
บ่ได้ป่นแล้วบ่
ได้ป่นแล้ว